สวัสดีครับ อยู่กับผมรักเฮฮานะครับวันนี้อ่า เรามาทำงานนะครับ พอดี ผมมาเจอจุดจุดหนึ่งนะครับ พอดีเป็นอ่าน่าสนใจมากเลยจุดนี้นะครับ ผมคิดว่ามันเหมือนเป็นศิลปินเลยอะไรสักอย่างเลยนะครับ พอดีผมมาเจอนะครับ ก็เลยอ่าอยากให้ พี่น้องได้ดูนะครับว่า ช่วยกันดูหน่อยว่า <laughs> ว่ามันคืออะไรครับ คือยังไงเนาะ ช่วยกันดูหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรักเฮฮาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ใหม่ๆต่อไปนะครับ ฝากด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าที่ว่าแต่คนแถวนี้เขาเรียกบ้านศิลปินนะครับ บ้านศิลปินก็คือจะมี ยังไงอ่ะเป็นรูปตุ๊กตาเป็นรูปอะไรไม่รู้นะครับ เต็มแล้วก็เขาก็จะเขียน อ่าเขียนคล้ายๆเขียนเป็นคำ เขียนเป็นคำเตือนใจนะครับให้ให้เราได้ได้ได้เตือนใจตัวเราเนาะ ว่า สิ่งนี้สมควรทำไม่สมควรไม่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 สมควรทำอะไรประมาณนี้นะครับ แต่คนแถวนี้เขาเรียกบ้านศิลปินกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะมันมันเขาเรียกว่าอะไร ทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับอ่าที่ผมว่าเมื่อตะกี้เนาะ ที่ว่าบ้านที่เขาเรียกคนแถวนี้เขาจะเรียกกันว่าบ้านศิลปินนะครับ ที่จะมีอ่าคล้ายๆว่ารูปปั้นเออมีรูป นะครับ มีรูปมีอะไรอยู่ข้างหน้า มี อ่ารูป ปั้นอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ นะครับ ครับที่เขาเรียกว่าบ้านศิลปินนะครับ ที่ที่ผมบอกนะครับอ่า ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เสียงรถจะดังหน่อยเนาะเพราะว่าผมอยู่อ่าข้างทางนะครับตอนนี้อยู่ข้างทาง อ่าถ่ายคลิปวิดีโออยู่นะครับ อยากถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเนาะว่า อ่ามันเป็นยังไงนี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่เนาะ มันเป็นเหมือนนั่นเลยนะครับผู้ชมมันมีคำเหมือนคำบอก มันเป็นคำอ่าเขียนให้ให้ ให้เตือนใจเราด้วยนะครับท่านผู้ชมว่า ขับขี่รถต้องขับขี่ยังไงเนาะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> มันเหมือนหลอนเลยครับท่านผู้ชมถ้ามาเส้นทางนี้ทีไรเหมือนถ้ามากลางคืนเหมือนมันจะหลอนหน่อยนะ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะฝั่งนู้นมันจะแดดหน่อยนะท่านผู้ชมครับแดดมันจะสะท้อนออกมาหน่อยเดี๋ยวผมจะขี่ไปใกล้ๆแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูอีกเนาะ นี่เลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ผมก็ ผมก็เพิ่งมาเจอเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเนาะ นี่ก็เพิ่งมาเจอเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่ามีคำบอกด้วยนะผมจะซูมไปให้ดูเนาะ เนี่ยจะมีคำบอก คำเขาเรียกอ่าเตือนใจเรานะครับว่าขับขี่ปลอดภัยยังไงนะ ขับขี่ยังไงให้ปลอดภัยเนาะ เนี่ยท่านผู้ชม ดูเลยครับโอ้เป็นรูปปั้นมีรถอะไรด้วยนะครับมีหมวกกันนงหมวกกันน็อกอะไรด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ ผมก็ว่าเหมือนก็ดีอย่างนะครับมันเหมือนเตือนใจอ่าผู้ขับขี่ทุกท่านนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างอันนี้นะผมซูมไปให้ดูเนี่ยครับ ท่านผู้ชม โอ้นี่เลยครับ เขาเรียกเอ่อบ้านศิลปินนะครับ
ขยะคนมีตา
อะไรนะพี่นัท
ผมไม่รู้ไม่เห็น ลิงอยู่ในป่า
<laughs> นี่นะครับท่านผู้ชมดูนะครับแต่ก็เป็นความคิดของใครของมันนะครับเราก็ไม่อาจจะ ว่ากันได้เนาะ คิดว่ามันเป็นความคิดของใครของมันเนาะ เราก็ดูด้วยความสวยงามนะครับท่านผู้ชม อันนี้คืออะไรพี่
อะ
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ยนั่นแหละตรงหน้าพี่อ่ะ
น้ำอ้อยว่าหวานก็ยังไม่หวานเท่าน้ำตาล
<laughs> ดูนะครับพี่เขาถ่ายรูปนะครับท่านผู้ชมดูนะ มันก็ก็เหมือนอ่าเป็นเตือนใจนะครับให้ให้ให้ทุกคน ขับขี่อย่างระมัดระวังนะเนาะท่านผู้ชมนะครับ ต้องต้องสั่นมือสั่นหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าพอดีผมอยู่ริมถนนเนาะ มืออาจจะสั่นหน่อยนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นยาวไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเห็นไหม ทำไมทำไมเส้นนี้ทีไรจะทำเหมือนหลอนทุกทีนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ แต่มันเป็นความคิดใครความคิดมันนะครับเราก็อย่าอ่ารับชมได้แต่อย่าไปว่ากันเนาะอย่าไปติกันนะครับ มันเป็นความคิดส่วนของใครของมันผมก็ถ่ายมาเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับพี่น้องเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าจะถ่ายมาแล้วจะให้ไปว่ากันนะครับหรือคอมเมนต์ว่ากันเนาะ เราอย่าไปว่ากันเลยนะครับเป็นความคิดใครความคิดมันนะครับ อืม นี่เราถ่ายมาด้วยอ่าสร้างความบันเทิงให้กับพี่น้อง ได้รับชมเฉยๆนะครับ นี่เลยโอ้โหเห็นไหมครับนี่ท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอดเลยเห็นไหมท่านผู้ชม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหเห็นไหมครับ ผมก็ว่ามันก็เป็นอีกแบบอีกแบบหนึ่งนะท่านผู้ชมผมขอปิดกระจกเนาะ พอดี ขออนุญาตนะครับ นี่เลยท่านผู้ชมเห็นไหมมีคำ เตือนใจแต่ละท่านด้วยนะครับเนาะมีความเตือนอ่ามีเขาเรียกอะไรอะคำ อ่าคำคอยเตือนใจเราเนาะขับขี่รถยังไงให้ปลอดภัยนะครับ ถ้าผมพูดผิดอะไรไปก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่อง อ่าอ่ารักเฮฮานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอ่าท่านผู้ที่ที่ติดตามด้วยนะครับ นี่เนาะ โอ้โหนี่นี่นี่เตือนใจเดี๋ยวเราลงไปถามเขากันดีไหมเนี่ย เราจะลงไปถามลุงเขาดีไหม โอ้ดีเลย ดีเจอลุงพอดีเลยเนาะเดี๋ยวเราลองลองลองลงไปถามลุงแกดีกว่า นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปถามลุง สวัสดีครับลุง ไม่ได้มาถ่ายอะไรหรอกลุงผมถ่ายลง YouTube ไปเฉย
เออ
อ๋อว่าเป็นไอ้คำมันเตือนใจดีครับ <laughs> นี่นะครับท่านผู้ชมดูครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกผลงานตัดรูปในหลวงให้ดีๆหน่อยนะ
ได้ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เติมน้ำมันไว้ว่าจะไปตัดเนื้อ
อ๋อ
ดีเลยว่า ว่าเลย
ผม นี่ต้องขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะเพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายไปอะไรนะครับ
อ่า
ผมถ่ายลง YouTube มันเห็นคำมันเตือนใจดี
อืม
เตือนแบบคนขับขี่ไปดีนะเนาะลุงเนาะ
เออ เราก็เตือนตลอดแหละทางโค้งอันตราย
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมบอกคนงานให้ครับ
เออไอ้เนียนกิ๊บเลย
ไม่ไม่ห่วง ได้ครับได้ โอ้
เติมน้ำมันไว้แล้วนะจะออกไป
ครับ
มาพอดีเลยอะ
โหนี่ลุงไปเก็บมาจากไหนเยอะแยะนี่ลุง
โอ้ซื้อเขาบ้าง
เหรอ
ต่อเขาบ้าง นี่ก็ขายเป็นกิโลเองนะเนี่ย
ครับ แต่ผมต้อง ขออนุญาตเอาไปเผยใน YouTube เนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรพอเวลาเขามาดูเราก็ได้ได้นั่นด้วยว่าเตือนใจเขาไง
ผมออกโทรทัศน์จะสองคนเลยนะเนี่ย
ผม เหรอ ผมก็ว่าว่าเห็น ท่านผู้ชมเมื่อกี้ขออนุญาตนะครับต้องตัดคลิปไปนะพอดีโทรศัพท์มันร้อนนะครับก็เลยต้องตัดคลิปไป งั้นผมก็จะขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะนี่ ผมก็จะขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้พอดีเมื่อกี้ขออนุญาตลุงแกถ่ายแล้วแหละ นะครับก็ต้องขอลาก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดกดติดตามด้วยนะ ต้องขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ